นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมพิธีเปิดงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ 14 จังหวัดภาคใต้ครั้งที่ 9 เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2555 เวลา 17 นาฬิกาที่บริเวณเวทีกลางสะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตพันตำรวจเอกสุชาติ วงศ์อนันต์ชัย อธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นประธานเปิดงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ 14 จังหวัดภาคใต้ครั้งที่ 9 โดยมีนายไพบูลย์ อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายชัยวัฒน์ เทพีปลัดจังหวัดภูเก็ตนายรพิน นิชานนท์ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยผู้บัญชาการเรือนจำและทัณฑสถาน 14 จังหวัดภาคใต้รวมถึงประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงให้ความสนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากนายสุชน ดำกระเด็นผู้บัญชาการเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีในฐานะประธานเขต 8 กล่าวว่ากรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมได้เห็นชอบให้เรือนจำจังหวัดภูเก็ตเป็นเจ้าภาพดำเนินการจัดงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ 14 จังหวัดภาคใต้ครั้งที่ 9 ขึ้นณ บริเวณเวทีกลางสะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตระหว่างวันที่ 15 ถึง 22 มิถุนายน 2555 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาโดยการจัดงานในครั้งนี้มีเรือนจำและทัณฑสถานในเขต 8 และเขต 9 รวมจำนวน 25 แห่งได้นำผลิตภัณฑ์อันเกิดจากการฝึกวิชาชีพในสาขาต่างๆที่เรือนจำและทัณฑสถานได้ดำเนินการในรอบปีที่ผ่านมาจะแสดงและจำหน่ายภายในงานโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ภารกิจของเรือนจำและทัณฑสถานให้เป็นที่ประจักษ์แก่สังคมภายนอกเป็นการนำผลิตภัณฑ์ด้านการฝึกวิชาชีพสาขาต่างๆออกเผยแพร่สู่สาธารณชนเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสเลือกซื้อผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบที่มีความคงทนประณีตสวยงามคุณภาพดีและราคาประหยัดซึ่งสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอีกทั้งรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จะเป็นทุนหมุนเวียนในการฝึกวิชาชีพให้กับผู้ต้องขังเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้ผู้ต้องขังอันเป็นการลดภาระของครอบครัวและผู้ต้องขังสามารถเก็บเงินรางวัลปันผลเพื่อเป็นทุนสำรองในการประกอบอาชีพภายหลังต้องโทษได้ การจัดงานนิทรรศการในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานต่างๆบริษัทเอกชนมูลนิธิโดยเฉพาะเทศบาลนครภูเก็ตองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดบริษัทหาดทิพย์จำกัดมูลนิธิชุยตุยเต้าโบเก้งทูตวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตและวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ค้าจังหวัดภูเก็ตรวมถึงได้รับความร่วมมือจากสถานีโทรทัศน์สถานีวิทยุทุกสถานีหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ตและสื่อมวลชนทุกแขนงที่ได้ประชาสัมพันธ์ข่าวการจัดงานให้ประชาชนได้รับทราบอย่างทั่วถึงขณะที่พันตำรวจเอกสุชาติวงศ์อนันต์ชัยอธิบดีกรมราชทัณฑ์กล่าวว่าการจัดงานแสดงนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ 14 จังหวัดภาคใต้เป็นการจัดงานเพื่อนำเสนอผลงานหรือผลผลิตที่เกิดจากการแก้ไขพัฒนา พฤตินิสัยของผู้ต้องขังในส่วนของการฝึกอาชีพต่างๆซึ่งเกิดจากการบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในระดับพื้นที่จึงเป็นสิ่งที่ทุกท่านมีความภาคภูมิใจรวมกันว่าภารกิจของกรมราชทัณฑ์เป็นผลสำเร็จที่สามารถพิสูจน์ได้อันเกิดจากความร่วมมือดังกล่าวและโดยลำพังเรือนจำและทัณฑสถานไม่สามารถดำเนินการได้หากขาดความร่วมมือและผลสำเร็จที่เกิดจากการจัดงานนิทรรศการในครั้งนี้เรือนจำและทัณฑสถานจะได้เป็นทุนหมุนเวียนในการบริหารจัดการและตอบแทนผู้ต้องขังที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไป